ไหใบนี้ก็จะมาประดิษฐาน
อ้าวทำไมเบาอ่ะเมื่อกี้ตัวเองยกไม่ขึ้น จริง
อืม
เมื่อกี้สามียกไม่ขึ้นแต่แอดมินได้อธิษฐาน แล้วก็ ขอให้ยกขึ้น ขอให้สมดังปรารถนาสาธุสาธุสาธุ เมื่อกี้ตัวเองยกไม่ขึ้น
อืม
เป็นความแปลกนะคะท่านผู้ชมก็มาถึงนะคะแฟนก็ไม่รู้ว่าเป็นหินอะไรทดสอบลองยกดูแต่ยกไม่ขึ้นไม่ได้ตั้งจิต
อืม
อธิษฐานแต่ตอนที่แอดมินได้เห็นตัวเลขแล้วก็ลองทดสอบนะคะแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานในใจนะคะ แล้วก็ยกขึ้นค่ะ สมดังปรารถนาสาธุสาธุ ยกขึ้นแบบเบาเลยไหนพี่นิวัฒน์ดูดิ
ไหน
ลองดูดิ
มันขึ้นแต่มันหนัก
แต่ของหญิงแบบวูบขึ้นเลยเนาะพี่เนาะ
ประมาณ
กี่กิโล
4-5 กิโล แต่มองไปเหมือนจะไม่ถึงกิโลเนาะ
อ๋อถึงจะไม่มีเงา
ใช่
ท่านผู้ชมคะก็แอดมินไม่ได้มานานมากไม่ทราบว่าหินก้อนนี้นะคะเป็นหินอะไรแต่น่าจะมีความศักดิ์สิทธิ์นะคะท่านผู้ชมเพราะว่าวางอยู่ในพานข้างๆไหนะคะ ซึ่งในอดีตแอดมินก็ได้มาถ่ายทั้งไหใบเล็กและใบใหญ่ก็ให้โชคมาทุกงวดโดยเฉพาะไหใบเล็กมากี่รอบก็ได้โชคนะคะท่านผู้ชมเมื่อมาทำแรกๆค่ะตอนมาแรกๆนะคะ
เลข จะเนี่ยเห็นด้วยตาเปล่าเลย
และล่าสุดก็มีหินนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวตอนนี้มาดูเลขกันค่ะ
ธรรมดา
ท่านผู้ชมคะเมื่อกี้นะคะช่องสาทรชาแนลนะคะก็ได้มา ดูก่อนนะคะแล้วก็ทางสาทรเขาก็เห็นเลขนะคะแอดมิน ก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะคะขอแบ่งปันจากสาทรชาแนลนะคะแอดมินก็ให้เครดิตนะคะ <laughs> ให้เครดิตนะคะขอเลขหน่อยนะพอดีว่าสวยมากแล้วก็3ตัวเรียงนะคะ ท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรคะ เมื่อกี้สาทรชาแนลเห็นเลขอะไรคะขอเสียงหน่อยค่ะ
329
329นะคะท่านผู้ชม3นะคะ329นะคะซึ่งสาทรชาแนลนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สาทรชาแนลเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะวันนี้ ThaibanTV นะคะก็มาด้วยกันนะคะกับสาทรชาแนลแล้วก็ช่องข่าวสาร มาขอโชคท่านผู้ชมให้ ท่านผู้ชมทุกท่านรวมถึง ผู้ที่กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะเห็นแล้วนะคะ3ตัวเรียงนะคะ ค่อนข้างชัดค่ะ หาวแล้วนะคะสาธร Channel เสียงเข้ากล้องเลยนะคะ329สาธุ ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานนะคะขอให้มีโชคร่วมกันค่ะโอ้ชัดมากตัวเอง พี่นิวัฒน์ชัดมาก329โอ้โหป่องตาดีจริงๆ ท่านผู้ชมคะไหใบใหญ่นี้นะคะ เจ้าของไหนะคะก็ได้เสียชีวิตแล้วนะคะแล้วก็ทางลูกหลานนะคะได้ลงความเห็นกันนะคะนำมาถวายที่วัดหลังจากที่นำไหใบใหญ่ใบนี้อายุประมาณ200กว่าปีค่ะท่านผู้ชม ใบใหญ่มากๆนะคะ ก็ถูกมาแล้ว12ล้านนะคะ ให้โชคมาแล้วนะคะแล้วก็แอดมินก็ได้โชคจากไหใบนี้เช่นกันตอนที่มาวันโกนในคืนวันไลฟ์สดนะคะ และวันนี้ก็ตรงกับวันโกนอีกก็มาขอโชคลาภหากท่านผู้ชมเห็นตัวเลขอะไรก็เม้นบอกแอดมินด้วยนะคะแต่ตอนนี้แอดมินเห็นเป็นรูปผู้หญิง เป็นหน้าผู้หญิงผมยาวนี่คือผม อันนี้คือชุดไทย หน้ามีตาหน้าสีขาวอันนี้ทรงผมยาว อันนี้คือชุดไทยนะคะมีแขน ท่านผู้ชมมองเห็นเป็นเหมือนแอดมินไหมคะ วันนี้แอดมินไม่ได้มาลบหลู่ขออนุญาตถ่ายทำรายการ ทั้ง3ช่องนะคะสาธุสาธุ ขอ ปู่ย่าตายายให้โชคให้ลาภลูกหลานด้วยเถิดสาธุสาธุ หากท่านผู้ชมเห็นตัวเลขอะไรก็เม้นบอกแอดมินนะคะ เต็งเห็นเหมือนฉันไหมพี่นิวัฒน์ เอา
เห็น
พี่เห็นไหม
ใช่เป็นรูปผู้หญิง
คน รูปผู้หญิงผมยาวมีตามีปากมีจมูกมีแขนใส่ชุดไทยด้วย
ใช่ ใส่ชุดไทย
อันนี้ผมยาว
ผมยาว
ซึ่งอายุประมาณ200กว่าปีนะคะไหใบนี้
หรือจะเป็นเจ้าของเหรอ
เจ้าของไหหรือเปล่าวันนี้มาให้เราเห็นเรามาทุกรอบไม่เคยเห็นนะพี่แต่รอบนี้คือ วันนี้วันโกนนะพี่อย่าลืม สาธุสาธุลูกขออนุญาต
แปดเห็นไหมแปดไทยอ่ะ
ไหนที่พี่เห็นแปดไทยอยู่ตรงไหนชี้ใหม่ดิ ตรงไหนคะ
ตรงซ้ายอีกนั่น นั่นแหละนั่นแหละ
ทำไมกล้องหญิงไม่เห็นนะ
เห็นในตรงมุมนั่นแหละ
ตรงไหนหญิงชี้ถูกไหม
ถูกลงล่างอีกหน่อยหนึ่ง
เต็งเห็นไหมพ่อ
นั่นแหละ
อันนี้
นั่นแหละ แปดเหมือนแปดไทยเนาะ
เลข8นะ
อ๋อเข้าใจละ
เขาจะเด่นมาแปด
แต่ไอสูตรหญิงก็คือคำนวณ8เด่น รอง 6 8เด่นรอง6
ใช่ วันนี้ครับ
8
เด่นแปดแน่ๆเลยตอนนี้
พ่อเห็นเป็นเลขอะไรบ้าง
ไม่เห็น
ไม่เห็นแต่ตอนที่หญิงไหว้พระนะคะท่านผู้ชมหญิงเห็นตรงเนี้ย ไกลเลยนะ เป็น25หรือว่า45มองไกลๆขณะที่ไหว้พระแต่พอมาดูใกล้ๆนะคะท่านผู้ชมเลขเปลี่ยนค่ะ
จะเป็น 35
เป็น135หรือว่า 353 13หรือ
เป็น 13 13 3
53 1353อยู่ที่ท่านผู้ชมนะคะว่ามองเห็นเป็นเลขอะไรนะคะ แอดมินย้ำนะคะทุกๆครั้งในการทำคลิป แอดมินไม่ได้เป็นคนออกเลขนะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลทุกอย่างคือแนวทางค่ะท่านผู้ชมแอดมินจะไปทุกๆที่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมก็ตั้งจิตตั้งใจพร้อมกับแอดมินขอโชคลาภไปด้วยกันถือว่าเราร่วมกันทุกๆวัดนะคะทำบุญร่วมกันทุกๆวัด หากเห็นเลขอะไรก็เม้นบอกกันค่ะการแบ่งปันเป็นสิ่งที่ดี
เอา สาธุสาธุ55
55ไหน
นี่
ตรงไหน
ไม่รู้นี่ดูดิ
ตรงไหนพี่เห็นตรงไหน
ใช่ไหมฟอง
ไม่รู้
นี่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 เออนี่เออนี่ในมุมนี้นี่นี่นี่มุมโทรศัพท์นะ มุมที่เขียบไปนู่นเออ558เออเฮ้ยทำไมมันสามตัว 55ขยับโทรศัพท์
อ่ะพี่ชี้พี่ชี้
55เหมือนกับ8หรือเปล่า
ใช่ใช่558
558
ชี้ใหม่พี่ชี้ใหม่
558
อ้าว
ฟองมาดูเป็นเลขอะไรเลขท้าย
จากช่องข่าวสารเห็น558นะคะท่านผู้ชมแล้วก็เห็น8ไทยด้วยเนี่ยค่ะจุดตรงนี้นะคะ8ไทย
เด่นแปด
เด่น 8ในสูตรคำนวณเด่น 8นะคะท่านผู้ชม
นี่ อะไร
แต่พี่นิวัฒน์เห็น558
58
ตรงนี้นะคะ558
8
แต่ตอนแอดมินก็คือเห็นตรงนี้25หรือ45ไกลๆนะคะแต่พอมามองใกล้เลขเปลี่ยนค่ะ
เป็นแนวทางครับ
ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะลองพิจารณาดูแอดมินก็
ไม่ไปลาวก็ไปหน่อย
ไป
มาทำเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม
เวียดนาม เวียดนามเวียงจันทน์
เออจะไปเวียดนามหรือเวียงจันทน์เนี่ย อันนี้ก็เคยไง นี่
เคย
เนาะ
เห็นอะไร
ที่ไอ้เลขอยู่นะ
เห็นที่ไหน
นั่นแหละ
มันแล้วแต่มุม
มันแล้วแต่มุม
ถ้ามุมนี้ก็เห็นเป็น
เต็งเห็นอะไร กันคะสองคนเห็นกระซิบกระซาบกัน มองกันไกลๆ
ถ้ามุมตรง 57 557 57
อ่า
มัน574 มัน
มันก็ต้องมีซื้อขึ้นซื้อลง
อ๋อซื้อขึ้นซื้อลงเนาะ
อืม อืม
574มันก็ไปแล้วเมื่อเย็น VIP
เอาออก3ตัวเลยเหรอพี่
ใช่574
เลขทะเบียนรถออก3ตัวตรง
สามตัวตรง
โอ้โห นั่งพูดกับป๋องตอนกลางวันเอง ท่านผู้ชมคะไหใบนี้นะคะก็เป็นไหใบเล็กที่แอดมินมาทำครั้งแรกเลยค่ะท่านผู้ชมแต่ประวัตินะคะก็คือเจ้าของไหนะคะ ที่เขาได้ไปเข้าทรงนะคะจากที่ประวัติทราบมานะคะก็เป็นคนท้องนะคะด้านในก็มีกระดูกอยู่ด้านในค่ะก็ได้ผ่านการทำพิธีมาแล้ว เอาแล้วเสียงอะไรกระซิบเมื่อกี้ ใครพูด ฮะ
รองเท้า
ไม่เสียงกระซิบตรงหู
อ๋อ ที่ไหนนะ
กำลังจะพูดเอง ขออภัยค่ะสาธุสาธุ ก็มีกระดูกโครงกระดูกอยู่ในนี้นะคะห่อผ้าสีขาวแล้วก็มีการเข้าทรงก็ว่าเป็นเจ้าของเป็นคนตายท้องกลมนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ ท่านก็ได้ให้โชคให้ลาภ ชาวบ้านที่นี่มากมายจริงๆนะคะตอนที่แอดมินมาถ่ายสมัยก่อนนะคะ ได้โชคทุกรอบเลยค่ะ ที่มาถ่ายค่ะท่านผู้ชมวันนี้เดี๋ยวแอดมินมาถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ไหใบเล็กค่ะ หากท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรก็เม้นบอกนะคะ ก็คนมา ท่านผู้ชมก็ดูเอานะคะว่าให้โชคแค่ไหนไหหลุดหมดแล้วค่ะ โดนถูเยอะมากนะคะ จนหลุดหมดแล้ว แอดมินเลยไม่ค่อยได้มาเพราะว่าไหหลุดเนี่ยแหละค่ะ ไม่ว่างด้วยค่ะ ให้โชคจริงๆนะท่านผู้ชมดูดีๆนะคะ ให้ตลอดค่ะไหใบเล็ก ทั้งใบเล็กและใบใหญ่
เห็น60
ตรงไหน
เนี่ย ก็เถิบไป
กลับคืนเหรอ
นั่นแหละมุมเนี้ย
อ่ะชี้ดิชี้
60ไอ้ชี้
ตรงไหน
นี่ตรงนี้60เนี่ยเลข6กับเลข0
อันไหน6
เนี่ยดูอีก เนี่ย เลข0แต่ดูตรงนี้เลข8นะ เนี่ยถ้าดูไกลๆเนี่ย
แฟนบอกว่าถ้าดูไกลๆเป็น60
ใช่60
ตรงกลางนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรคะ
เนี่ยตรงนี้ เนี่ยเลข6อันนี้เลข0ข้างล่าง
อ๋อ6ตัวใหญ่ใช่ไหม6อ๋อเข้าใจละเข้าใจละค่ะท่านผู้ชม เป็น
มันติดกัน
นี่นะคะ6 6นะคะ6แล้วตรงนี้ก็เป็น0เนาะ ก็มองเป็น60นะคะ ก็อยู่ที่ท่านผู้ชมนะคะลองดูค่ะเดี๋ยวแอดมินดูไปเรื่อยๆเนาะ
อืม โอเคชัดแล้ว60 860
860ใช่ไหมให้ใบเล็ก
อืม
เดี๋ยวให้ดูใหม่นะคะแฟนบอกว่า สาทร Channel นะคะบอกว่าเห็น8นะคะ8
นั่นแหละ
6 0
อืม
สาธุสาธุ ลูกไม่ได้มาลบหลู่ในค่ำคืนนี้มาขอโชคขอลาภ ฝากท่านผู้ชม ขอให้ลูกและทุกคนที่ร่วมเดินทางมาในวัดคืนนี้กลับบ้านอย่างปลอดภัย และขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภร่วมกันรวมถึง